วันนี้มาเปิดปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักกองนี้หมักเอาไว้2 เดือนกว่าแล้ว เป็น ปุ๋ยหมักขี้นกแอ่นนะครับมูลนกแอ่นที่หมักกับแกลบที่กำจัดกลิ่นแอมโมเนียนะครับเรามาเปิดดูด้วยกันนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับเราหมักไว้นานเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในด้วยหรือเปล่า ครับ นี่คือสภาพ ปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นนะครับที่กำจัด กลิ่นแอมโมเนียออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นแอมโมเนียไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่คือสภาพที่หมักไว้นะครับก็จะมีความชื้นอยู่นะครับ ครับเราก็จะ ส่วนหนึ่งเราก็เปิดแล้วก็วาง ให้เขาระเหยแล้วก็ ตากแดดเอาไว้ก่อนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็ นำใส่ถังแล้วก็ไปวางผึ่งแดดไว้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกัน หลังจาก หมักมูลนกแอ่นด้วยแกลบเสร็จแล้วที่กำจัดกลิ่นแอมโมเนียออกไปนะครับเราก็จะนำมาตากแดดไว้นะครับเพื่อจะให้ส่วนหนึ่งที่เขายังมีความชื้นอยู่นั้นได้ออกไปเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลย หรือก็จะนำไปหมักต่อเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์นะครับเพิ่มค่าไนโตรเจนนะครับซึ่งเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเปิดดูกระบวนการที่เราได้หมักเพิ่มจุลินทรีย์ไว้แล้วเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ ไปดูด้วยกัน นี่คือปุ๋ยหมักนะครับที่เราหมัก ไว้ ในกระสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันนะครับว่าเขาจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ท่านผู้ชมครับเรามาดูปุ๋ยที่หมักในกระสอบนะครับ ปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นนะครับ มาดูด้วยกันนะครับ นี่เป็นสูตรที่หมักกับจุลินทรีย์นะครับ ขาวๆเห็นไหมครับ นี่เป็นราขาวนะครับ ที่แทรกอยู่ในมูลนกนะครับ เดี๋ยวผมจะเทมาทั้งถุงให้ดูนะครับ10 วันนะครับที่หมักเอาไว้นะครับ ก็จะเห็นราขาวที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่คือปุ๋ยหมักมูลนกแอ่นครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่เราได้ใช้เองและก็ จำหน่ายด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นราขาวนะครับ ถือว่ากระบวนการหมักเนี่ยสมบูรณ์ นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ